สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีธนูนะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปความรัก เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรทำนายนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หรือว่าใช้ลัคนาก็ได้ เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะ อาจจะมีการสลับข้างกันได้ เนื่องจากเป็นการอ่านแบบ รวมพลังงาน general reading นะคะ จากหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทราบเฉพาะของตัวเราเองสามารถดูส่วนตัวได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เหตุการณ์ทางฝั่งของเราก่อน Retreat เหตุการณ์ฝั่งเขา Engagement ความรู้สึกทางฝั่งเรา Deception ความรู้สึกฝั่งเขา Wedding ความรู้สึกของทั้งสองคนนะคะ Past life relationship บทสรุปนะ Soulmate โอเค เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ โอเค พลังนะคะที่อยู่ใต้ไพ่ก็คือ chemistry นะ เรากับเขาเนี่ยคือมันเหมือนมีเคมีเนี่ยคะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกันและกันอยู่นะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจในความรักครั้งนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่า หรือว่าเคยเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีอ่ะในความสัมพันธ์นี้มาแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยอยากจะไว้ใจนะคะ เหมือนอาจจะมีเรื่องที่ไม่เคยซื่อสัตย์เกิดขึ้น หรือว่าทำอะไรไม่บอกแล้วแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ทีนี้เนี่ยเราต้อง คือความรู้สึกเรารู้สึกแบบนั้น ทีเนี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเรากับเขาเนี่ยอาจจะได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านจุดๆที่ รู้สึกแย่ในเรื่องของความสัมพันธ์มาแล้ว ทีเนี้ยมันเหมือนกับการเป็นการประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวเราเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ ที่ มันมีความพิเศษอะเหมือนมีความพิเศษอะไรบางอย่าง มีความรู้สึกว่ามีความผูกพันอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะคะ เขาเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีการแต่งงานไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่ามีการมั่นด้วยนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มั่นหรือว่าแต่งงานเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่ทางฝั่งเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะแต่งงานกับเรา หรือบางคนมั่นนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แต่งก็คือมีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งขึ้นมานะคะ อันนี้คือทางฝั่งฝั่งเขาเนี่ยจะรู้สึกแบบนี้นะคะ รู้สึกอยากที่จะผูกมัดกับเรานะคะ อยากที่จะแบบเหมือนให้เราเนี่ยไม่ไปไหนอ่ะนะเออไม่อยากให้เราแบบ เปลี่ยนใจนะคะ หรือว่าไม่ไว้ใจเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คืออยากที่จะแบบผูกมัดกับเราอ่ะ อืม ทีเนี้ยก็มีโอกาสที่เรากับเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นคู่กัน แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ต้องแบบคอยปรับคอยเรียนรู้ มันอาจจะผ่านจุดที่เรากับเขาต้อง ต้องพยายามเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็พยายามเข้าใจนะ เข้าใจอะไรบางอย่าง นะคะ แล้วก็ผ่านจุดนั้นจุดที่แย่มาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ The Hierophant Clarify Retreat เดี๋ยวเรา Clarify Engagement นะ Life Renewed Clarify Deception Two of Cups Clarify Wedding นะคะ หรือบางคนน่ะคือเหมือนกับ อ่า Nine of Swords นะคะ หรือเหมือนบางคนน่ะเคยคบกันมา แล้วทีนี้คือเขาแบบเหมือนมันมีปัญหาทางฝั่งเขาที่ทำอะไรไม่ดีเอาไว้ แล้วเราก็ให้อภัยเขานะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่า เอ่อเขาทำอะไรที่ไม่ดีกับเรา เราก็ยังรู้สึกว่าเขาก็น่าจะใช่คู่เราอ่ะ คือ คือ ออกจากชีวิตออกจากความสัมพันธ์นี้ยากอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะรู้สึกแบบนั้น เพราะว่ามันผูกพันมากๆเลยอ่ะนะคะ แล้วก็หรือว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย เขาเองก็พยายามที่จะแสดงความจริงใจนะคะ หลังจากนั้นโดยการที่แบบมีการคอมมิชเมนต์เกิดขึ้น มีการ พูดในเรื่องของ การจัดงานมั่น การแต่งงานอะไรหรือพูดในถึงเรื่องอนาคตในระยะยาวนะคะ เรามา clarify past life relationship กัน Seven of Wands Clarify Soulmate นะคะ Nine of Wands พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ The Empress อืม เราใจอ่อนใช่ไหมล่ะนะคะเออมันมีความใจอ่อน มันมีการให้อภัย มันมีความเมตตานะคะ เกิดขึ้นนะ คือบางครั้งบางคราวเนี่ยทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีเนี่ย ก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าถามว่ามัน มันยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยไว้ใจอยู่ไหมก็มี หรือว่าทางฝั่งเราอะรู้สึกว่าไป มีโอกาสนะคะที่ เหมือนกับยังไม่ได้แสดงตัวตนจริงๆออกมา เหมือนเก็บความรู้สึกไว้ข้างในลึกๆในความสัมพันธ์น่ะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ หรือว่าเราเนี่ยไม่พูดในสิ่งที่เป็นตัวเองจริงๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะทำให้เอ่อเหมือนเป็นผลไม่ดีในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ที่เราสามารถที่จะค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์ได้เนี่ย พยายามที่จะแบบอย่าสวมหน้ากากเข้าหากันน่ะ เป็นตัวเองเป็นตัวตนนะคะ มันจะทำให้รู้ว่าตัวจริงๆอ่ะแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็จะได้ค่อยปรับเนาะ จะได้รู้ว่าเออเราจะต้องปรับไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกในสิ่งที่เราเป็นจริงๆไปเนี่ย ก็ยากที่เขาจะรับรู้ได้นะคะ แล้วก็เหมือนมีความเครียดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาด้วย พอเขาเนี่ยได้ได้มีการคอมมิตเมนต์กับเรา หรือว่าคือ เคลียร์ปัญหาต่างๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้ชีวิตใหม่เลยนะ คือเหมือนกับว่าเฮ้ยให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันเหมือนเออความหวังเนี่ยมันฟื้นขึ้นมา ตัวเราเองก็จะเข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของพิธีการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ที่มันเป็น traditional ที่มันเป็นแบบ เอ่อเป็นแบบวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แปลกใจเลยที่บางคนอาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้น หรือการมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ มีการจัดงานเกิดขึ้นนะ แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ย้อนกลับเข้ามาอีกทีนึงนะคะบางครั้งอาจจะเคยเกิดขึ้นในอดีตนานๆมากแล้ว หรือว่ามันมันอาจจะถ้าไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในที่รู้สึกผูกพันกันมาในอดีต คือบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกอะ่ะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นคู่ได้ แต่ว่า กว่าจะไปถึงความสุขตรงนั้นเนี่ย มันจะต้อง มีการปรับค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีความเข้าใจค่อนข้างจะเยอะ มีการให้อภัยค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มันมันเป็นการปลด ปลดตัวเองออกมาจากเซฟโซนนะคะ จากสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ เออเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันปลอดภัยดี แต่พอคนเนี้ยเข้ามามันรู้สึกแบบ เอ้ยมันต้องปรับอะไรอีกเยอะนะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจอะไรอีกเยอะนะ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยก็ต้องบอกว่า เรายังกับเขาเนี่ยยังมีความผูกพันกันอยู่ยากที่จะเลิกนะคะ ยากที่จะห่าง ใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ที่จะได้แบบเหมือนปรับจูนเข้าหากัน บางคนคิดไปถึงเรื่องลูกด้วยซ้ำโดยเฉพาะทางฝั่งเขานะคะ คิดไปถึงเรื่องเด็ก อยากมีครอบครัว อยากมีลูกนะคะ อืมสำหรับคนโสดนะ คนโสดนะมันเป็นช่วงเวลาที่เราผ่านการแบบ healing ตัวเองอ่ะบางคนเจ็บมาเสียใจมาในเรื่องของความรักอ่ะแล้วก็พออยู่กับตัวเองก็จะเข้าใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามองความรักในมุมที่เราไม่เคยมองนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยมี สิ่งต่างๆที่เรามองไปถึงในอนาคตน่ะนะคะในถึงระยะยาวบางคนอาจจะมีคนเข้ามานะคะที่อายุเยอะมากกว่าหรือว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุยมีใครคุยอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าบางครั้งมันยังมีความไม่มั่นใจอยู่อะนะคะแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของ ความรู้สึกเราอะรู้สึกว่าคนคนนี้มีโอกาสจะใช่คู่ของเรานะคะแล้วก็ยังไม่อยากที่จะแบบห่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เรากับเขาเนี่ยสานสัมพันธ์แล้วก็ค่อยๆดูกันไปว่าเออทิศทางจะไปในทิศทางไหนซึ่งมันจะเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆช่วยเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะถ้าไม่ฝั่งเราที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมาก่อนก็ต้องเป็นฝั่งเขาแหละนะแล้วก็มองไปถึงเรื่องในอนาคตด้วยนะคะสามารถที่จะมีโอกาสพัฒนาไปในระยะยาวได้ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะบางคนก็เคยรู้จักกันมาสมัยเด็กบางคนก็รู้สึกผูกพันกันมาโดยที่ไม่มีคำอธิบายนะคะไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดยังไงนะคะถ้าเกิดใครไม่มีใครคุยด้วยเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะนะคะมองเห็นว่าอาจจะมีอายุ มากกว่าก็ได้นะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ย เหมือนกับว่า มันจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบ มาโฟกัสมา สนใจในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะจากการที่บางครั้งเราเราไม่ได้สนใจแล้วหรือว่าบางครั้งเราไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย The Empress บอกว่าเราก็ ค่อนข้างจะจิตใจดีแล้วก็เซนซิทีฟอะนะคะแล้วก็มีเมตตากับคนอื่นตรงนี้พยายามใช้จุดเด่นของเราอะในการที่จะแบบ พยายามที่จะพาตัวเราเองในการเรียนรู้คนที่เขาคนที่จะเข้ามาหรือว่าคนที่เราคุยด้วยนะคะมันอาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึงเพื่อที่จะให้เห็นชัดว่าตกลงคนคนนี้คือใช่เนื้อคู่ของเราหรือเปล่านะคะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผยตัวเองเต็มที่ว่าเออเขาแบบเป็นคนยังไงจริงๆเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลานะคะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะต้องแบบฟื้นจากจากความเสียใจอะไรก่อนนะถ้าเขาเจอเรื่องอะไรที่เสียใจมาก่อนนะคะทีนี้ตัวเราเองก็ต้อง ก็ต้องพิสูจน์เขาด้วยแหละว่าไว้ใจได้หรือเปล่าหรือว่ามีสวมหน้ากากหรือว่าเป็นอะไรที่แบบแสดงออกอย่างนึงแต่คิดอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยดูตรงนี้ด้วยนะคะอ่าแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความเขาจะเป็นนะแต่มันต้องใช้เวลาในการที่จะแบบ เอ่อเหมือนกับ เพิ่มความมั่นใจอะแล้วก็เห็นชัดเจนขึ้นว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะเนี่ยพอต้องรอก่อนนะช่วงนี้นะคะให้ให้ให้ชัดเจนก่อนว่าเออให้เราเห็นตัวตนของเขาก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำสำหรับชาวราศีธนูหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีธนูกันค่ะ ค่ะเรามาดูคำแนะนำกันนะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ อ๋อ เป็นใบแรกตะกี้ที่วางเลยนะ Soulmate นะคะ ดูสิ Soulmate กับ Soulmate นะคะ Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically นะคะ คือจริงๆแล้วคู่ของเราเนี่ยอยู่กับเราแล้วล่ะนะคะ ถ้าเกิดใครมีคู่มีความสัมพันธ์อยู่เนี่ย มันต้องมีการปรับแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ เรียนรู้กันไปนะคะ เเขาอยู่กับเราแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขอให้เชื่อ แล้วก็ มันจะมีสิ่งต่างๆที่เห็นได้ชัดเจนขึ้นหลังจากนี้ ถ้าเกิดว่าใครยังเป็นโสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะดึงดูดคู่ของเราในเร็วๆนี้ด้วย หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราอยู่กับคนที่ เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมีความรู้สึกแบบดึงดูดซึ่งกันและกันบางคนก็อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะแล้วก็คือมันมีความรู้สึกแปลกมีความรู้สึกพิเศษอะมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของเราสูงนะคะแต่ว่าจะต้องแบบ เรียนรู้กันไปก่อนนะดูกันไปก่อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรนะคะแต่ว่าถามว่า มีโอกาสที่จะ พัฒนาสูงไหมสูง แต่มันมีอะไรอยู่ที่บอกว่าต้องรอก่อน เพราะว่ามันมีคำว่า deception อยู่อะกับ two of cups อะคือความรู้สึกของเราอะนะคะ หรือตัวเราเองเนี่ยมีคนอื่นมองคนอื่นด้วยหรือเปล่านะ คนโสดทั้งหลายนะคะ อืม อ่าเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ Magical Messages Fairies ขอสองใบนะคะ Spiritual Teacher นะคะ Your life purpose involves teaching others about healing and spirituality นะคะ คือตัวของเราเนี่ยเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกจิตวิญญาณ ความรู้สึกข้างในนะคะ บางทีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ สามารถที่จะพัฒนาความรู้สึก สามารถพัฒนาศักยภาพของความเข้าใจในชีวิต ความเข้าใจในเรื่องของความรักได้นะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเราเอง แต่เราสามารถสอนคนอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ spiritual teacher พอมาเจอแบบ the Hierophant เนี่ย มันเป็นจุดที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับ อาจบางคนเนี่ยมาถึงจุดว่าปลงในเรื่องของความรักคำว่าปลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักอีก แต่ว่าเหมือนเราเข้าใจแล้วเราสามารถที่จะ handle ได้ เราสามารถที่จะรับมือได้ เออ ไม่เป็นไร มันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะเมื่อก็ไม่ใช่เข้าใจแค่ตัวเราเองด้วย เข้าใจในในคนอื่นด้วย ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะคะ มาถึงจุดที่เราโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่จะเรียนรู้แล้ว แล้วก็สามารถที่จะอธิบายนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษากับคนอื่นๆได้ด้วยนะ ในเรื่องของความรักอะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอามาใช้กับตัวเองด้วยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ทัศนคติของเรามุมมองของเราในเรื่องของความรักเนี่ยในช่วงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโดดเด่น เดี๋ยวเราเอาอีกใบหนึ่งนะคะในการให้คำแนะนำ New career, your work focus is shifting in a positive, new and successful direction บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องการทำงาน เพราะว่ามันค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะคะ บางคนโดดเด่นกว่าเรื่องความรักอีกนะ มีงานใหม่เข้ามาใครรองานใหม่ก็มีโอกาสนะคะ มันก็มีการปรับตัวมีอะไรต่างๆ ที่จะต้องเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปในทิศทางที่บวกนะ แล้วก็จะเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็เป็นเป็นทางที่ใช่อะทางที่เราจะสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือในเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเราอาจจะให้น้ำหนักในส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องงานเรื่องการเรียนเรื่องอาชีพของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะคะ เราประสบความสำเร็จได้นะ แล้วก็สามารถที่จะก้าวไปในในจุดที่สูงสูงในตำแหน่งที่สูงสูงนะคะ ได้ในเรื่องของอาชีพนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะมีความสุข แล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะอ่าเป็นสิ่งที่ดีนะนะคะ ก็เราก็จะได้ทั้งเข้าใจตัวเองด้วย แล้วก็ในเรื่องของการงานอาชีพเนี่ยก็ดีด้วยนะคะ เรื่องความรักอาจจะต้องมีการปรับ มันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เรายังรู้สึกว่าไม่โอเคอยู่ตรงนี้น่ะ มันต้องใช้เวลาในการพิสูจนะคะ แล้วก็ดูกันไปก่อนนะคะ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้มีการปรับตัวสูงค่อนข้างสูงนะนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะคะ แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของความรัก แล้วก็ ในอนาคตความรักในอนาคตด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับชาวราศีธนูทุกคนเลยนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ